สวัสดีค่ะ ดิฉันนางหทัยการ พินโยศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักหลอด อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง จากนโยบายของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้นำนโยบายด้านการศึกษา นำไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและประชาชนทุกคน เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และมีความภูมิใจในท้องถิ่นที่อยู่อาศัยของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของวิชาประวัติศาสตร์ จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุน พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติ ศาสน์ กษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความภาคภูมิใจในรากเหง้าของตนเอง เกิดการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของชุมชน ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
รายงาน สถานศึกษาจัดทำแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โครงงานเรื่อง ยุวมัคคุเทศก์โดยใช้แหล่งเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นฐานการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านหนองผักหลอด อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง จากการศึกษาและทำโครงงานเรื่อง ยุวมัคคุเทศก์โดยใช้แหล่งเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเป็นฐานการเรียนรู้ มีจุดมุ่งหมายในการศึกษาค้นคว้า เพื่อให้เยาวชนและผู้ที่ได้รับการถ่ายทอด ได้รู้จักทรัพยากรการท่องเที่ยว เชิงประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการนำเสนอ แหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ มรดกทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของท้องถิ่น ได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ การเรียนรู้ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้ในพื้นที่ห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้น การได้พบเห็นและได้สัมผัสในสถานที่จริง จะช่วยให้ผู้เรียนให้จดจำและเข้าใจมากยิ่งขึ้น การจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จะช่วยให้ผู้เรียนศึกษาและค้นคว้าทั้งในและนอกสถานที่ศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้รับประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม อีกทั้งการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้น จะช่วยให้ผู้เรียนมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล การจัดการเรียนการสอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะให้เกิดความรู้จากประสบการณ์ที่หลากหลาย ซึ่งการที่ได้พานักเรียนไปทัศนศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในครั้งนี้ โรงเรียนบ้านหนองผักหลอด ได้จัดกิจกรรมโดยใช้สถานที่เป็นฐาน คือแนวทางการเรียนการสอนที่มุ่งสร้างความหมาย สำนึก และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของท้องที่ และสังคมด้วยการพาผู้เรียนออกไปสำรวจสิ่งแวดล้อม และสถานที่นอกห้องเรียน โดยแบ่งออกเป็นแปดฐานดังนี้ ฐานที่หนึ่ง ปราสาทปางกู่บ้านหนองแฝก ตั้งอยู่ที่วัดปางกู่ หมู่ที่หก บ้านหนองแฝก ตำบลบ้านเต่า อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เป็นโบราณสถานในศิลปะขอม ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด เพื่อใช้เป็นพุทธสถาน ประจำอโรคยาศาลในการรักษาโรคภัย ฐานที่สอง สิมวัดอัมพา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ บ้านนามั่ง ตำบลสะพัง อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ อุโบสถโบราณร้อยปี สมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปะช่างยวน เพื่อใช้ในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ ฐานที่สาม ปราสาทหนองตาไซ ตั้งอยู่หมู่ที่แปด บ้านเชียงพิน ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เป็นโบราณสถานศิลปะขอม ราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึงราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด เพื่อใช้เป็นเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ฐานที่สี่ แหล่งโบราณคดีดอนโกย หมู่ที่หก บ้านหนองบัว ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ แหล่งโบราณคดีสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุ สองพันห้าร้อย ปี ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของชุมชนโบราณขนาดใหญ่ ฐานที่ห้า พระแท่นบัลลังก์ หมู่ที่สาม บ้านแท่น ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ แท่นฐานประติมากรรมอายุ หนึ่งพัน ปี ที่ชาวอำเภอบ้านแท่นให้ความเลื่อมใสศรัทธา ฐานที่หก แหล่งโบราณคดี ดอนนางเปือย หมู่ที่สาม บ้านแท่น ตำบลบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ แหล่งโบราณคดีดอนนางเปือยนั้นเป็นลานหินทราย ที่พบร่องรอยการแกะสลักรูปบุคคล จากการศึกษาและเปรียบเทียบ สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปในศิลปะยุคสมัยทวารวดี ฐานที่เจ็ด กูบมุงวัดท่าเจดีย์ หมู่ที่สี่ บ้านสามสวนเหนือ ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาที่มีลักษณะอาคารรูปทรงสี่เหลี่ยม ข้างในเป็นห้องขนาดเล็ก เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปสมัยศิลปะล้านช้าง ฐานที่แปด สิมวัดศรีสะอาด หมู่ที่เก้า บ้านสามสวนใต้ ตำบลสามสวน อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ อุโบสถโบราณร้อยปี สมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปะพื้นถิ่น เพื่อใช้ในการทำสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ ประโยชน์ที่ได้รับ เยาวชนและผู้ที่ได้รับการถ่ายทอด ได้รู้จักทรัพยากรการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
รู้สึกสนุกที่ได้มาดูสถานที่จริงค่ะ และทำให้นักเรียนหลาย ๆ คนอยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของโบราณสถานในประวัติศาสตร์ค่ะ
ได้สำรวจแหล่งโบราณเยอะแยะและได้ความรู้มากมายค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้มาสำรวจแหล่งโบราณของอำเภอบ้านแท่นค่ะ
รู้สึกดีใจที่ได้ออกมาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่จริงค่ะ